คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 26 กันยายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเป็นรอบเพลย์ออฟครับเกมที่ 2 การดวลกันระหว่าง Minnesota Lynx ดวลกับ Phoenix Mercury ครับโดยผลงานในเกมแรกครับชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้านอย่าง Minnesota Lynx จบไปด้วยสกอร์ 102-95 ผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นสาวสวยอย่างนาฟิซ่าคอยเลียครับ 38 แต้ม 6 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เสริมด้วยการ์ดตัวเก่งของทีมอย่างเคลล่าแม็กไบรด์20 แต้ม 3 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์และบริเจตคาร์เลนตันครับมีอีก 12 แต้ม 6 รีบาวด์สุดท้ายลินส์เอาชนะไปได้แบบสวยงามครับ โดยผู้แพ้อย่าง Phoenix Mercury ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นนาตาชาคลาวครับวันนั้นโชว์ฟอร์มเทพ 33 แต้มกับ 10 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ ส่วนตัวเก๋าอย่างเดียนาโทรซี่ 21 แต้ม 2 รีบาวด์เคเลียคอปเปอร์เล่นไม่ค่อยออกครับมีแค่ 16 แต้ม 4 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์เท่านั้น และนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้ Phoenix Mercury ครับไม่สามารถต่อกรกับ Minnesota Lynx ในเกมนี้ได้พ่ายแพ้ไปก่อนนะฮะอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงสำหรับทางด้านทีมเยือนในวันนี้ครับ โดยผู้เล่นฝั่งเจ้าบ้าน Minnesota Lynx เป็น line-up เดิมทั้งหมดครับ point guard แน่นอนคอตนี่วิลเลียมส์จะได้ดวลกับนาตาชาคลาวครับตำแหน่งนี้สูสีแต่ช่วงหลังก็ต้องบอกว่านาตาชาคลาวโดดเด่นกว่า โดยผู้เล่นชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนฝั่งเจ้าบ้านยังคงใช้สาวสวยเคลล่าแม็กไบรด์ครับดวลกับเดน่าโทรซี่ เรื่องของความเก๋าและฝีมือครับมองว่าเดน่าโทรซี่ดูดีกว่าเล็กน้อย จุดขายของ Minnesota Lynx line-up นี้ครับเป็นทางด้านนาฟิซ่าคอยเลียครับโชว์ฟอร์มเทพทุกเกมครับดวลกับโซฟี่คันนิงแฮมตำแหน่งนี้แน่นอนครับนาฟิซ่าคอยเลียถือว่าดูดีกว่าหลายขุม โดยผู้เล่นในตำแหน่ง power forward ครับชุดวงในคอยรีบาวด์บริเจตคาเลนตันนะฮะวันนี้จะได้ดวลกับเคเลียคอปเปอร์ถือว่าสูสีครับแต่ช่วงหลังการทำสกอร์ก็ต้องยอมรับว่าเคเลียคอปเปอร์ดูดีกว่าเล็กน้อย ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับฝั่งเจ้าบ้าน Minnesota Lynx ยังคงส่งอลาน่าสมิธครับมาดวลกับบริตนี่เกรนเนอร์ครับตำแหน่งนี้ผมชอบอลาน่าสมิธเล่นมากกว่าครับก็ดูดีกว่าในเรื่องของการรีบาวด์ครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่ลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก ฝั่งเจ้าบ้าน Minnesota Lynx ประกอบไปด้วยคอตนี่วิลเลียมส์ เคลล่าแม็กไบรด์ครับนาฟิซ่าคอยเลียบริเจตคาเลนตันและอาลาน่าสมิธ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับ Phoenix Mercury ประกอบไปด้วยนาตาชาคราวครับเดน่าโทรซี่โซฟีแคนนิงแฮมเคเลียคอปเปอร์บริตนีย์เกรนเนอร์ครับ โดยเจ้าบ้าน Minnesota Lynx ในฤดูกาลปกติชนะ 30 แพ้ 10 เกมครับ ส่วนทางด้าน Phoenix Mercury ครับชนะ 19 แพ้ไป 21 เกม Lynx เป็นอันดับ 1 มาเจอกับ Phoenix Mercury ในอันดับ 4 ครับในรอบนี้นะฮะเป็นเกมเพลย์ออฟเกมที่ 2 แล้วครับโดยนาฟิซ่าคอยเลียครับเป็นเดอะแบกของทีม 20.9 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับเปอร์เซ็นต์ field goal 49% จะได้ดวลกับเคเลียคอปเปอร์ครับ 21.0 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ เปอร์เซ็นต์ field goal ของเคเลียคอปเปอร์อยู่ที่ 43%และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ทางเจ้าบ้าน Minnesota Lynx ครับในเกมแรกก็ถือว่าดูดีกว่า Phoenix Mercury อยู่พอสมควรครับทุกสำนักก็มองเช่นนั้นครับเนื่องจาก Minnesota Lynx เองครับไม่ว่าจะเป็นนาฟิซ่าคอยเลียครับและผู้เล่นชุดเกมรับอย่างอาลาน่าสมิธหรือจะเป็นบิเจตคาเลนตันก็ rebound ได้ดีครับสร้างความได้เปรียบในการยิงครั้งที่ 2 นะฮะในเกมนี้ครับเกมที่ 2 คิดว่า Minnesota Lynx น่าจะย้ำแค้นได้เกมเอาชนะเกิน 7 แต้ม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ